ในคลิปวิดีโอนี้ผมจะมาแปลงร่างเป็นบอสมหากาพย์ที่โคตรโหดจะเป็นยังไงอย่าลืมกดไลค์ให้ถึง500ไลค์และไปชมกันเลย เสียงอะไรวะเนี่ยเฮ้ยไม่รู้เหมือนกันนะลุงไม่รู้นะไอตัวนี้มันอยู่ๆมันก็ร้องเพลงเปิดเพลงให้ฟังเอ้ยไปดีกว่าเฮ้ยดีนะลุงบ้วยผมเห็นศพใครไม่รู้อ่ะเฮ้ยลุงไปฆ่ามันละเฮ้ยเดี๋ยวนะมันตายเนี่ยมันกลายเป็นศพเลยเหรอวะทุกคนเอาล่ะทุกคนก็อย่าลืมกดไลค์คลิปนี้ถึง500ไลค์ด้วยนั่นเองนะทุกคนก็วันนี้นะครับผมจะมาแปลงร่างเป็นเอ้าเฮ้ยโทษทีเฮ้ยผมจะมาแปลงร่างเป็นบอสที่แบบว่าโคตรโหดก็ตอนแรกที่ผมได้เป็นเมื่อกี้นี่คืออะไรวะเนี่ยเฮ้ยนี่มัน NPC อะไรไม่รู้นะคนขโมยเอ้ไม่ใช่เขาเรียกว่าอะไรนะคนโจรเนาะเอาละเราจะมาแปลงร่างเลยละกันนะทุกคนดูดิของผมโคตรเยอะเฮ้ยคือแบบว่าผมเตรียมมาโคตรเยอะเลยนะทุกคนเอาละทุกคนก็ตัวแรกก็คือในวันนี้นะนี่ก็คือบอสอะไรไม่รู้ทุกคนเฮ้ยนี่มันตัวอะไรวะเนี่ยนี่มัน Off Ender อะไรไม่รู้นะทุกคนใครรู้ช่วยคอมเมนต์ด้วยนะครับลารู้ว่าเราฆ่ามาเลยดีกว่าผมจะเอาร่างมันโอ้โห อุ้ยเลือดมันโอ้โหมีตั้ง 1,000 นะทุกคนเอ้ยเอารู้ว่าจะยิงผมทำไมวะเนี่ยเฮ้ยมันโคตรโหดเลยอะเอานี่ไหนไม่นี่อ้าวโดนตัวเองอีกโอ้โหผมบอกเลยเป็นไรผมมีเลือดพอที่จะแบบรีอยู่นะยิงมันเลยโหผมบอกเลยกว่าจะยิงให้มันตายนี่มันก็นานเหมือนกันนะเนี่ยเฮ้ยมันจะตายแล้วนี่ pickaxe โคตรแรงผมบอกเลยนะ pickaxe เนี่ยแรงที่สุดในเกมละผมบอกเลยนี่ตายไปซะผมขอร่างของมันนะลุงบวยเฮ้ย มันมีร่างสองอีกเหรอวะเนี่ยเฮ้ยใจเย็นลุงบวยฆ่ามันหน่อยดิแล้วมันทำไมมันตามผมคนเดียวเลยอะเดี๋ยวนะขอกินปีกก่อนนั่นเองผมจะได้บินนะเฮ้ยจะได้บินหนีมันก่อน เฮ้ยเอาละที่สุดผมก็สามารถกลายร่างเป็นตัวนี้ได้แล้วนั่นเองนะซึ่งผมบอกเลยน่าจะเป็นบอสตัวหนึ่งเลยนะเนี่ยดูดิโอ้เรื่องของมันเนี่ยมีทั้งหมด 1,000 เลยนะดูดิมันยังไม่ตายนะแต่จริงๆอะเดี๋ยวผมไปละ อยู่ให้มันฆ่าเธอมาละตัวอย่างโหดเลยอะโอ้ทุกคนก็อย่าลืมกดไลค์ให้ผมด้วยละกันนี่แค่ตัวแรกนั่นเองนะฮะ บินมาหาผมได้ด้วยเหรอเฮ้ยเดี๋ยวมันบินมาได้ไงวะเนี่ยเฮ้ยลุงบ้วยเอง อ้าวลุงบ้วยเองเหรอนี่ไงทุกคนนี่ก็คือของที่มัน drop นั่นเองโอ้ของโคตรโหดอ่ะนี่พอเวลาผมกินน้ำเนี่ยมันก็จะแบบ legendary โคตรเร็วเลยอะครับทุกคน <laughs> เป็นอะไรที่โคตรเจ๋งเลยนะมาทุกคนตัวต่อไปมันจะกลายเป็นตัวอะไร ฮะ เฮ้ยนี่นายเป็นใครวะเนี่ยฮัลโหลนี่มันไม่สนใจผมว่ะผมบอกเลยผมต้อง <laughs> มันร้องนี่ผมจะเอาอาวุธนี่อาวุธของไอ้เจ้าตัวอะไรไม่รู้นะทุกคนซึ่งมันสามารถแบบใช้เป็นอาวุธได้ด้วยนะทุกคนดูดิโคตรโหดอ่ะแต่ตอนนี้ผมขอแปลงร่างเป็นตัวธรรมดาก่อนนั่นเองนะอ้าวผมไปฆ่าวัวตั้งแต่ตอนไหนวะเนี่ยมาลุงบ้วยผมจะฆ่ามันเองลุงบ้วยโอ้โหเลือดของมันโอ้โหแต่ละตัวบอสนี่คือมันมีเลือดตั้ง 1,000 เลยนะทุกคนและซึ่งตัวนี้นะน่าจะเป็นตัวที่แบบว่าเหมือนกับว่าเป็นตัวแบบสามารถเสกอะไรได้สักอย่างหนึ่งอะนะต้องหลีกกระสุนด้วยคือปืนขวาจะยิงมันตายนี่ก็คือนานเหมือนกันนะเนี่ยเป็นไงวัวบินได้ เคยเจอไหมล่ะไอ้หนุ่มวัวบินได้นะเฮ้ยมันปล่อยแม่มดด้วยไม่ใช่มันปล่อย NPC ด้วยนะทุกคนนี่ตายไปซะขอล่างหน่อยสิเฮ้ยอย่าบอกนะว่ามันมีร่างสองอีกนะ ทำไมมันเยอะจังวะ นี่แล้วตัวนี้มันสามารถบินได้ด้วยนั่นเองนะทุกคนเป็นไงโอ้โห เลือดมันโคตรเยอะดูดิเลือดมันแบบบังจอทุกคนโอ้โห ตัวแต่ละตัวนี่โคตรโหดเลยว่ะเฮ้ยผมว่าเดี๋ยวผมจะไปหา dungeon ดีกว่าทุกคนผมจะไปหาที่ เฮ้ย hello นี่นายเป็นใครนะโอ้พอดีว่าฉันจะไปส่งของอะนะส่งของอย่างนั้นเหรอนี่นะก่อนจะไปนะแกก็ต้องโดนคาถาของฉันก่อนนะโอ้รู้สึกว่ามันจะบังตาเกินไปละเฮ้ยเอาละเรื่องมันจะตาละนี่นะเจ้าหมูขอกลายร่างเป็นตัวนายหน่อยนะตัวนี้โคตรน่ารักเลยว่ะทุกคน <laughs> นี่มันมนุษย์หรือว่าหมูเนี่ยทุกคนใครรู้ช่วยคอมเมนต์ด้วยนะครับทำไมมันตัวอย่างนี้อ่ะรู้สึกว่ามันกำลังแบกของภาระอะไรอยู่ก็ไม่รู้เหมือนกันนะเอาละตัวต่อไปนี่คืออะไรอ่ะลุงบอย skeleton เนาะโอ้ skeleton นี่นะขอข้ามมาหน่อยละกันนะผมมีปืนจะหนีไปไหนหนุ่ม ทำไมนายโหดจังวะเนี่ยเป็นไงเพราะว่าผมกำลังแบกภาระไงผมเลยโหดเวลามันเดินสิทำไมมันหน้าทิ่มอย่างนั้นเนี่ยเป้าบุญกินหรือเปล่าวะฮะเอาละแล้วก็สามารถกลายร่างเป็น skeleton แบบว่านักรบได้แล้วนั่นเองนะทุกคนนี่นะแกทำอะไรของแกวะเนี่ยผมบินไปที่อื่นดีกว่าทุกคนโอ้โหบอสโคตรเยอะบริเวณนี้นะเจ้า Wither เหรอ Wither มันคือ Enderman อะนะบอส Enderman เหรอลุงบ้วยมันมานี่ได้ไงอะลุงบ้วยฆ่ามันซี่เลือดมันโอ้โหแต่ละตัวเลือดแบบว่าโคตรเยอะผมไม่อยากจะฆ่าเลยนะเพราะว่าแบบกว่าจะฆ่ามันตายนี่คือนานมากเลยนะทุกคนเฮ้ยใจเย็นใจเย็นใจเย็นหนุ่มใจเย็นนะว่านายจะโดน pickaxe ของข้านี่น่ายิงมันเลยนี่ดิหรือว่าจะโดนนี่นี่เป็นไงอาวุธของผมนั่นเอง <laughs> มันคืออาวุธอะไรไม่รู้นะทุกคนเฮ้ยเดี๋ยวนะผมจะตายผมขอรีเลือดก่อน เป็นไงเลือดขึ้นมาแบบว่าโคตรเร็วตายแล้วนี่ตายซะไอ้หนุ่มโอ้โหผมได้ร่างมาแล้วทุกคนอย่าบอกนะว่ามันยังไม่ตายอีกอะโอเคไอตัวนี้มันมีแค่ร่างเดียวอะนะทุกคน <gasps> คือแบบว่าตอนนี้หน้าจอผมเนี่ยเต็มไปด้วยแบบว่าเอฟเฟกต์อะไรไม่รู้ทั้งเลือดทั้งแบบ ลุงบ้วยเราหนีไปที่อื่นดีกว่าว่ะบอสมันเยอะเกินไปว่ะตัวอะไรเนี่ยตั๊กแตน Enderman หรือเปล่าวะเนี่ย เอาล่ะทุกคนตอนนี้ผมก็ได้อยู่ที่ใต้ดินนั่นเองนะผมไม่รู้เลยว่าที่นี่มันคือที่ไหนอะนะเฮ้ยเดี๋ยวนะผมขอกลายร่างเป็นเจ้าตัวธรรมดาก่อนเพราะว่ามันบังตาเฮ้ยนี่มันคือบอสเหรอลุงบ้วยเฮ้ยนี่มันบอสนี่เดี๋ยวนะมันคือบอสอะไรอะฮัลโหลเฮ้ยมันขยับได้เฮ้ยมันขยับเฮ้ยเดี๋ยวนะไอ้บอสตัวนี้มันคือเฮ้ยนี่มันคือบอสมันอ้าปากได้ด้วยเหรอวะเฮ้ยเดี๋ยวนะเลือดของมันมีตั้ง 1,000 ด้วยทุกคนมันคือบอสบ่อน้ำหรือว่ามันหลอกเราอะนะดูดิมันปล่อยตัวอะไรไม่รู้อะอ๋อไอ้สลามสีม่วงอะไรวะเนี่ยเฮ้ยเดี๋ยวเราไปฆ่ามันเองนี่เราไปฆ่ามันดิเรื่องของมันโคตรเยอะเหมือนกันเนี่ยโอ้โหแต่ละตัวกว่าจะฆ่าตายนี่ผมบอกเลยนะไม่ธรรมดามันจะตายแล้วลุงบ้วยนี่อ้าปากอย่างนั้นเหรอนี่มัน <laughs> บอสแคปตันอะไรวะเนี่ยฮะ pillager captain อย่างนั้นเหรอ <laughs> เป็นไงตายเป็น NPC แล้วมันจะตายวะเอ้ยเดี๋ยวนะจะตายขอกินยาก่อน เป็นไงล่ะกินยาแบบว่าขึ้นมาโคตรเร็วเลยนั่นเองนะเฮ้ยมันจะตามผมทำไมวะเนี่ยแต่ทุกคนตอนนี้ผมก็สามารถกลายร่างเป็นเจ้าตัวถังหลอกได้แล้ว นั่นเองนะทุกคน
Chips AZ says Jedet.
จะเป็นเสียงอะไรวะเนี่ยทุกคนดูดิตัวของผมนี่มันสามารถงาบเอ็น เฮ้ยเป็นไงลุงบ๊วยสามารถ ลุงบ๊วยสามารถระเบิดผมระเบิดได้ด้วยว่ะผมอยากจะแบบเอาเลือดของผมเนี่ยเอาออกจากหน้าจอมากเลยนะทุกคนนี่มันตัวราชินีหรือเปล่าวะเนี่ยลุงบ๊วยเดี๋ยวลุงบ๊วยปลุกมันให้นะขอระเบิดเลยละกันเฮ้ย มันตื่นเลยเหรอวะ ยังไม่ทันได้ระเบิดเลยเนี่ยดูดิทุกคนเฮ้ยเกินไปนะโอ้ลุงบ๊วยระเบิดอย่างนั้นเลยเฮ้ยมันตายเหรอ เอ้ามันออกจากร่างตัวนี้แล้วมันก็เอ้าที่แท้มันเป็นผีนี่เองเอ้าไอ้ผีนี่มันแบบเข้าร่างแบบเจ้าตัวสเตรนั่นเองนะทุกคนโอ้โหผมนึกว่ามันเป็นราชินีอะไรสักอย่างนี่แหละนะอ๋อละที่แท้มันคือผีนั่นเองซึ่งมันหลอกหลอนเราเลย บินละจ้าผีบินไปก่อนละกันต่อไปกันเลยดีกว่านะครับทุกคนอันนี้มันหมูเอ้ยเจ้าหมูทำไมหมูมันแบบขยันจังเลยวะเนี่ยทุกคนคือมันสามารถแบกของแทบทุกตัวเลยนั่นน่ะอ๋อร่างมันไม่มีดีละไม่ต้องกลายร่างหรอกนะคือแบบว่าผมอุตส่าห์กลายร่างเป็นบอสมาหลายแล้วอะ หมอผีอย่างนั้นเหรอไอหมอผีนี่มันจะหลอกใครหรือเปล่าวะเดี๋ยวลุงไปฆ่ามันเองหรือไประเบิดร่างมัน <laughs> เฮ้ยมันเนี่ยมันไม่ใช่หมอผีธรรมดาแล้วนะลุงบ๊วย เฮ้ยลองลุงบ๊วยกลายร่างดูสิเฮ้ยเดี๋ยวนะไอหมอผีเมื่อกี้มันสามารถกลายเป็นบล็อกอะไรไม่รู้ทุกคนเป็นหินหรือยังไงอะโอ้โหน่ากลัวอย่างกับมัมมี่เลยว่ะ เฮ้ยทุกคนตอนนี้ผมได้อยู่ในถ้ำ เฮ้ยนี่มันเจ้าตัวอะไรวะเนี่ยลุงบ๊วยเฮ้ยนี่มันหินเหล็กไฟไม่ใช่สิมันคือ Monster City เหรอเดี๋ยวมันตัวอะไรวะเนี่ยมันน่าจะเป็นหินแบบยักษ์เลยเนี่ยมันกำลังหลับอยู่อ่ะผมอ่านชื่อมันไม่ได้อ่ะตัวมันใหญ่เกินไปอ่ะโห mod นี้มีแต่บอสเลยเหรอวะนี่ปลุกซะเอ้ยมันตื่นแล้วเฮ้ยมันตื่นโอ้หน้าของมันแดงโอ้โหนี่มันคือบอส redstone มีด้วยเหรอวะติดไฟเป็นไงล่ะลุงบ๊วยเอาอาวุธปืนติดไฟฆ่ามันด้วยนะมันมี slime แบบว่าเป็นหินแบบ redstone ได้ด้วยเหรอวะนี่น่าเลื่อน 1,000 อีกแน่เลยดูพี่แอฟผมดิทุกคนได้ยินเสียงมันไหมครับเฮ้ยเสียงมัน โคตรทุเรศมากเลยนะเอามาฆ่ามันก่อนเฮ้ยจะตายอึบเพิ่มยานี่ไงเป็นไงยาผมน่ะมีโคตรเยอะไม่หมดด้วยนะจะกินตอนไหนก็ได้รีเลือดโคตรเร็วโหนี่มันวุ่นวายเหลือเกินมันจะตายแล้วไอ้บอสนี่ผมจะเอากลายร่างเป็นตัว redstone หินให้ได้เฮ้ยมันฆ่าผมได้ลงคออย่างนั้นเหรอนี่นะเอาปืนฆ่ามันเลยตายซะไอ้หนุ่มไม่ใช่หนุ่มดิไอ้บอสหัวมันหลุดด้วยเนี่ยนี่มันคือหัวมันทุกคนไอ้ slime อะไรของมันวะเนี่ยลูกพี่มันตายอย่าเรามันจะมาฆ่าผมทำไมครับเนี่ยเฮ้ยเอาละมาทุกคนเรามากลายร่างเป็นเจ้าตัว redstone กันดีกว่าครับโอ้โห นี่มัน golem หรือเปล่าวะ golem size ยักษ์สู้กันหรือเปล่าอะไรของลุงบวยวะน่ะลุงบวยเป็นตัวอะไรเนี่ยผมยังไม่รู้เลยนะผมไม่รู้จักด้วยแต่ว่ามีหน้าตานั่นน่ะอะไรเนี่ยไอ้หนุ่ม ตายซะแล้วไอ้นี่ตามมาติดๆฮะทุกคนผมกลายเป็น golem redstone นะเห็นร่างผมไหมโคตรใหญ่ยักษ์เลยอ่ะเฮ้ยเดี๋ยวนะนี่มัน NPC อะไรวะเนี่ยจริงๆแล้วผมบอกเลยนะ NPC เนี่ยมันมีหลายนักรบมากเลยนะเดี๋ยวลุงบวยขอกลายร่างเป็นตัวนี้ละกันนะกลายร่างเลยลุงบวยเดี๋ยวผมจะขอกลายร่างเป็นตัวต่อไปนี่คือซอมบี้ลุงบวยซอมบี้หิมะฆ่ามันเลยลุงบวยฆ่ามันเลยอ้าวเฮ้ยมันตายนะเดี๋ยวนะ โอ้ mod นี้โคตรเจ๋งอะมันแบบว่าโคตรละเอียดมากเลยนะมันมีทุก mod เลยเหรอวะเนี่ยฮะไอตัวนี้มันเหมือนคล้ายตัวเมื่อกี้อะลุงบ้วยแต่รอบนี้มันเป็นสีม่วงเหรอเฮ้ยมันจะหลอกเราอีกหรือเปล่าเนี่ยฮะหรือว่ามันเป็นผีวิญญาณนะหรือว่าขอทดลองก่อนละกันเอ้ยเมื่อกี้ลุงบ้วยปล่อย NPC เหรอมันปล่อยได้ด้วยเหรอเรื่องมันไม่เท่าไหร่นี่หว่าขอเปลี่ยนกระสุนก่อนละกันนะผมฆ่ามันมันจะหนีไปไหนนี่ตายซะมันไม่มีวิญญาณเหรอวะเนี่ยมันปลาปลากระเป้าที่มันอยู่ในน้ำนี่แล้วทำไมมันอยู่บนบกเพราะว่าผมปล่อยเมื่อกี้เองอะนะเฮ้ยนี่มันตัวอะไรวะเนี่ยบอสโคตรโหดอะเฮ้ยผมว่าอาวุธของมันน่าจะเป็นตัวนี้ใช่ผมเจอละนี่ก็คือเบคอนของตัวมันหรือเปล่าน่าจะเป็นของอาวุธเจ้าตัวนี้นั่นเองนะทุกคนเอ้ยมันระเบิดได้ด้วยเหรอวะเนี่ยเดี๋ยวว่าผมขออยู่ตรงนี้แล้วกันขอยิงมันอยู่ห่างๆขอเผาไฟมันเฮ้ยตายสิเฮ้ยมันคืออะไรอะลูกของมันเนาะอย่าบอกนะว่าเป็นสลามอีกเฮ้ยนี่ มันสามารถดูดผมได้ด้วยเฮ้ยนี่มัน <laughs> เดี๋ยวน่าจะดูดอย่างนี้ไม่ได้นะอาวุธฆ่ามันเองอะอาวุธของตัวเองฆ่ามันเป็นไงตาย นี่มันคือ guardian alien ไม่ใช่ Ancient นั่นเองในที่สุดผมก็สามารถกลายร่างเป็นปลา guardian ได้แล้วนั่นเองซึ่งปลา guardian เจ้าตัวที่ผมเป็นมันสามารถบินได้นะจริงๆแล้วมันอยู่ในน้ำนะทุกคนรู้ว่าก็กลายร่างแล้ววะเนี่ยตอนนี้ผมก็ได้อยู่ในน้ำแล้วนั่นเองนะกลับสู่ถิ่นนั่นเองแต่ตัวผมใหญ่เกินไปอ่ะไม่สามารถบินได้นะอะไรมันศพใครวะเนี่ยศพ creeper ผมบินก็ได้วะเฮ้ยนี่ไงทุกคนนี่คืออาวุธของมันอีกตัวหนึ่งหรือเปล่านี่ไอ้ที่มันปล่อยระเบิดเมื่อกี้นี่คืออันนี้นั่นเองนะลุงบ้วยเป็นไงอันนี้คือของจริงแต่อันนี้ผมไม่แน่ใจนะเพราะว่ามันเป็นสีม่วงมันคล้ายกันนะมันน่าจะไม่ใช่นะเฮ้ยเดี๋ยวนะมันหลับอยู่ทำไมทุกตัวมันหลับเลย <laughs> เกิดแบบนี้เอามันตื่นแล้วเฮ้ยลุงบ้วยปลุกมันเองเป็นไงล่ะเฮ้ยเดี๋ยวนะมาตามล่าหาลุงบ้วยเนี่ยนี่มันเจ้าตัวลำต้นยักษ์หรือเปล่าเนี่ยทุกคนเป็นแล้วมันกลายเป็นคนด้วยนะน่ะเฮ้ยหรือว่าผมต้องกลายร่างเป็นเจ้าตัวนี้ทุกคนนี่มันถึงจะเข้ากันนั่นเองนะซึ่งบอกเลยมันใหญ่เกินไปมันบังจอผมไม่รู้เรื่องเลยว่าจะดูอะไรนะทุกเอ้ยอะไรอะดอกไม้เดี๋ยวนะ มีชีวิตได้ไงวะนี่นะนี่นะฆ่าลูกน้องมันเอาดอกไม้ฆ่าลูกน้องมันใจเย็นใจเย็นใจเย็นนี่ผมจะกลายร่างเป็นลูกน้องมันละกันนี่จะได้แบบไม่ต้องบังหน้านะเฮ้ยนี่มันไซส์เล็กเหรอวะเนี่ยเฮ้ยทำไมมันอึดจังวะเนี่ยรู้ไว้ฆ่ามันสิหรือไม่กำลังฆ่ามันอยู่ทำไมมันไม่ตายเลยน่ะโอ้โหดูดิตอนนี้มันแบบว่าปล่อยลูกน้องของมันเพียบเลยไม่ว่าจะเป็นดอกไม้หรือว่าดอกไม้โกเลมอะไรทุกอย่างเลยนั่นน่ะผมไม่อยากจะกลายร่างเป็นตัวมันหรือว่าผมอยากจะเอาบอสมันดีกว่าว่ะทุกคนผมว่านะเราต้องฆ่าบอสของมันครับทุกคนขอรีกระสุนก่อนนะเอาล่ะถึงเวลาของนาแล้วนะดูดิหน้าอกของมันนี่คือแบบว่าเป็นดอกบัวโคตรยักษ์เลยนั่นน่ะอะไรอ่ะแต่ละตัวมือก็จะงาบผมอย่างเดียวเลยเหรอนี่ผมแก๊งเดียวกันนะเว้ยเฮ้ยเอาน้อยหนาระเบิดไปโอ้โหตอนนี้โคตรเยอะมันจะปล่อยทุกแบบตลอดอย่างนี้ไม่ได้นะเฮ้ยมันมีโอกาสแหลกด้วยนะยิงมันยิงมันไอ้บอสตายซะนี่ตายหรือยังยังไม่ตายเกิด ตายสักทีคือขอล่างหน่อยละกันเอ้ยเดี๋ยวนะอย่าบอกนะว่าเป็นล่างสองอีกนะไม่เอานะโอ้ยโคตรเกินดูทุกคนตัวของมันนี่เลือดแต่ละตัวนี่มันเยอะเกินไปละตอนนี้ผมได้อยู่ที่ใต้ดินแล้วก็มีแต่ตัว Enderman Golem หรือว่า Enderman Boss ของมันด้วยนะทุกคนขอปาระเบิดหน่อยละกันเฮ้ยเดี๋ยวนะไอตัวนี้เลือดมันก็ไม่ได้เยอะนี่นะขอเอาหัวนะเอ้ยมันหายตัวเอ้ยเฮ้ยว้าไปไหนเอาหายเอาหายหมดเลยเอา คนอุตส่าห์มาหาถึงบ้านแล้วมันจะไม่ต้อนรับเลยหรือไงวะฮะเฮ้ยมันจะหาอย่างนี้ไม่ได้นะตอนนี้เอานี่มันน้ำอะไรวะเนี่ยผมติดกับดักอู้มัน warp ได้อ่ะโคตรโกงอ่ะเออนั่นนะสินะลุงเบ้ยอุตส่าห์เอาปืน RPG จะยิงมันแล้วเนี่ยโอ้มันคือ Enderman ไงลุงเบ้ยมันก็เลยหนีได้น่ะ แล้วคนก็สำหรับคลิปนี้นะในการแปลงร่างเจ้าตัวบอสแบบมหากาฬนี่คือแบบว่าบอสโคตรโหดมากๆเลยนะผมไม่รู้ว่าจะเรียกชื่อของมันว่าอะไรดีซึ่งบอกเลยว่าก็ตามที่แบบในคลิปที่ทุกคนได้ดูนั่นเองนะทุกคนก็เลือกแต่ละตัวมันเยอะมากก็ต้องขออภัยที่มันรกจอด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ไว้ให้ผมด้วยเจอกันใหม่ครับ แต่จะโยกทำไมวะเนี่ยให้เปาบุญจิ้นเนี่ยฮะเจอกันครับผม let's go วู้ฮู้